你们大家好สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะคาบภาษาจีนวันนี้นะคะ เราจะมาต่อกันจากเนื้อหาบทที่แล้วเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทบทวนแบบฝึกอ่านนะคะ หน้าที่ หกสิบเอ็ด นะคะ ใครที่ลองฝึกแปลดูแล้วนะคะ ลองดูว่าเราแปลได้ถูกต้องหรือว่าเหมือนกับของเราไหมนะคะ ถ้าไม่ถูกต้องสามารถแก้ไขได้เลยนะคะ อ่ะ我们来看เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ今天今天今天ก็คือวันนี้นะคะ ถูกต้องกันบ้างไหมเอ่ยชื่อชื่อก็แปลว่าคือหรือว่าเป็นก็ได้นะคะ คือ几月几月ก็คือเดือนอะไร ต่อมานะคะ几号几号号ก็คือวันที่นะคะ几号ก็คือวันที่เท่าไหร่ ไม่ใช่วันอะไรนะคะ วันที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเนี่ยก็จะแปลได้ว่าวันนี้คือเดือนอะไร วันที่เท่าไหร่นะคะ ของจีนนะคะ เราเคยบอกแล้วว่าเขาจะใช้ปีขึ้นก่อน แล้วก็เดือน แล้วก็วันนะคะ จะสลับกับของคนไทยเรานะคะ ต่อมา第二ข้อที่สอง今天是今天ก็คือวันนี้ใช่ไหมคะชื่อก็แปลว่าคือเหมือนกับข้อหนึ่งเลยนะคะ二月二月ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ เด็กๆเขียนคำแปลให้ด้วยนะ เพื่อที่ตัวเองจะได้เข้าใจแล้วก็จำได้นะ十四号十四号ก็คือ十四ก็คือเท่าไหร่เอ่ยสิบสี่ใช่ไหมคะ十四号ก็คือวันที่สิบสี่นั่นเอง วันที่สิบสี่นะคะ เพราะฉะนั้นรวมประโยคข้อที่สองก็คือ今天是二月十四号ก็คือวันนี้เป็น หรือว่าวันนี้คือเดือนกุมภาพันธ์วันที่สิบสี่นะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สามนะคะ今天是今天เหมือนเดิมนะคะ วันนี้是คือ我的生日我的生日我ก็แปลว่าฉันใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะเตอะก็แปลว่าของนะคะ จากบทเรียนหน้าเก่าๆของเรานะคะ生日ก็คือวันเกิด เพราะฉะนั้นประโยคนี้มีการแปลสลับนิดหน่อยนะคะ我的生日ก็คือวันเกิดของฉันนะคะ ประโยคนี้我的生日วันเกิดของฉัน今天是我的生日วันนี้คือวันเกิดของฉัน หรือว่าเป็นวันเกิดของฉัน ต่อมานะคะ第四นะคะ ข้อที่สี่ลำดับที่สี่你的生日อ่ะ เว้นไว้ก่อนได้นะคะ你的生日เมื่อกี้ข้อสาม我的生日วันเกิดของฉัน ข้อที่สี่你的生日ก็คือวันเกิดของเธอนะคะ你的生日ตัวนี้แปลว่าของ生日แปลว่าวันเกิดนะคะ มันจะมีการแปลสลับกันอยู่นะคะ อันนี้เด็กๆเขียนตามความเข้าใจของตัวเองได้เลยนะ你的生日วันเกิดของเธอนะคะ ประโยคตรงนี้นะคะ是几月几号是ก็แปลว่าคือนะคะ几月几号ก็คือคือ เดือนอะไรวันที่เท่าไหร่ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่สี่วันเกิดของเธอคือเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่ นะคะ最后สุดท้าย我的生日我的生日วันเกิดอะไรเอ่ยของฉันนะคะ ประโยคนี้แปลโดยรวม我的生日ก็คือวันเกิดของฉัน เพียงแต่ว่าจะมีการสลับกันเล็กน้อยนะคะ วันเกิดอยู่ด้านหลังตรงนี้นะ แต่แปลเป็นประโยคแบบสวยงามนะคะ我的生日วันเกิดของฉัน是คือ九月十八号九月ก็คือเดือนอะไรเอ่ย เดือนที่เก้าคือเดือนอะไรเอ่ย เดือนกันยายน十八号ก็คือวันที่สิบแปด ใช่ไหมคะ มีใครแปลได้ตรงกับของชื่อบ้างนะคะ เด็กๆขีดเขียนได้ตามความเข้าใจของตัวเองเลยนะคะ ต่อมานะคะ หน้าที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ หน้าสุดท้ายของบทนี้นะคะ เรามาดูรูปแบบประโยคเวลาถามเป็นบทสนทนากันนะคะ จะมีคำไหนเพิ่มเติมมาบ้างเนาะ อ่ะ เริ่มจากหัวข้อนะคะ ด้านบนนะ第八课บทที่แปด祝你生日快乐祝你ก็คืออวยพรให้เธอนะคะ อันนี้เราเรียนไปแล้วเนาะ生日快乐ก็คือสุขสันต์วันเกิดนะคะ มีความสุขในวันเกิดนั่นเองนะ เรามาดูบทสนทนาคนแรกนะคะซื้อใส่ตัวเลขไว้เนาะ จะได้ดูง่ายๆนะคะ今天是几月几号นะคะ มาจากบทเมื่อกี้นะคะ หน้าเมื่อกี้นี้ก็มีเนาะ今天ก็คือวันนี้是几月几号วันนี้ สองตัวแรกนะคะ คือหรือว่าเป็นนะ คือเดือนอะไร วันที่เท่าไหร่ เมื่อกี้เราก็ฝึกไปแล้วนะคะ หน้าเมื่อกี้นะคะ เด็กๆช่วยเขียนคำแปลให้หน่อยนะ เด็กๆจะได้สะดวกเองเมื่อต้องการมาทบทวนหรือว่าเปิดดูย้อนหลังนะคะ ชื่อก็แปลว่าคือนะ 几月几号เดือนอะไรวันที่เท่าไหร่ นะคะ ต่อมาเด็กผู้หญิงนะคะ今天是二月十四号เหมือนกับหน้าเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ คุ้นๆหรือเปล่าเอ่ย今天ก็คือวันนี้ชื่อ แปลว่าคือ二月เดือนกุมภาพันธ์十四号วันที่สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นบรรทัดแรกถ้าซื้อแบ่งให้เนาะ เพราะว่ามีเครื่องหมายเว้นวรรคอยู่ตรงนี้นะคะ今天是二月十四号วันนี้ คือเดือนกุมภาพันธ์ วันที่สิบสี่นะคะ เด็กๆเขียนคำแปลตรงนี้ได้เลยนะ ที่ว่างนะคะ ที่ตัวเองเข้าใจนะ是我的生日是我的生日ตรงนี้ชื่อนี้สามารถใช้คือหรือเป็นก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะแปลได้สองแบบ ซื้อขอใช้คำว่าเป็นละกันนะคะ เป็น我的生日เป็นวันเกิดของฉัน ใช่ไหมคะ เขียนตรงนี้ก็ได้นะ ด้านหลังนะ今天是二月十四号วันนี้เดือนเป็นเดือน หรือว่าคือเดือนกุมภาพันธ์วันที่สิบสี่นะคะ是我的生日เป็นวันเกิดของฉัน หรือว่าคือวันเกิดของฉันนั่นเองนะคะ ประโยคหน้านี้ก็จะมีความเชื่อมโยงมาจากหน้าอื่นๆนะคะ ที่เราได้เรียนไปแล้วเนาะ ประโยคที่สามนะคะบรรทัดที่สามเนาะช่องสนทนาที่สามเด็กผู้ชายก็เลยตอบว่า祝你生日快乐นะคะ祝你生日快乐ก็คือสุขสันต์วันเกิดหรือว่า อ่าเป็นการอวยพรเป็นคำอวยพรนะคะเหมือนกับว่าสุขสันต์วันเกิดนะขออวยพรให้เธอสุขสันต์หรือว่ามีความสุขในวันเกิดนั่นเองนะคะ เขียนคำแปลตรงนี้นะ ต่อมา บทสนทนาช่องที่สี่นะคะเด็กผู้หญิงก็เลยตอบกลับไปว่า เสี่ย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 ก็คือขอบคุณ ลืมหรือเปล่าเอ่ย นี่เนอะนี่เนอะ นี่เนอะตรงนี้แปลว่าอะไรเอ่ยนี่ก็แปลว่าเธอเนอะก็คือ เธอล่ะ อ่าแบบนี้นะคะ หลังจากที่เด็กผู้ชายอวยพรไปแล้วเด็กผู้หญิงก็ถามว่า เธอล่ะหลังจากที่ขอบคุณใช่ไหมคะขอบคุณนะเธอล่ะ 你的生日你的生日วันเกิดของเธอนะคะ是几月几号วันเกิดของเธอคือเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่นะคะคือเด็กผู้หญิงถามกลับไปว่าแล้ววันเกิดของเธอล่ะเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่นะคะเด็กๆเขียนคำแปลด้านหลังนี้ก็ได้นะหรือว่าเว้นว่างตรงไหนที่เราพอจะเขียนคำแปลได้นะคะเอาที่เราเข้าใจนะต่อมาเด็กอันสุดท้ายนะคะเด็กผู้ชายก็เลยตอบกลับไปว่า我的生日我的生日ประโยคนี้ก็คือวันเกิดของฉันนะคะโน้ตตามความเข้าใจเลยนะวันเกิดของฉัน是九月十八号คืออะไรเอ่ย九月คือเดือนอะไรนะคะ十八号คือวันที่เท่าไหร่ให้เด็กๆเขียนเองนะอันนี้นะเพราะว่ามันมีตัวอย่างจากหน้าอื่นๆด้วยนะคะหน้านี้ไม่ยากนะคะส่วนใหญ่จะเป็นการถามวันเกิดของอีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าการบอกวันเดือนปีเกิดของตัวเองนั่นเองนะคะสำหรับหน้านี้นะคะเด็กๆที่เขียนคำแปลเรียบร้อยแล้วนะคะช่วยส่งในสกูลไบรท์นะคะให้เราซื้อทั้งสองหน้าเลยของวันนี้ที่เขียนแปลนะคะส่งในบทที่แปดสามารถไปอัปโหลดรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะชูก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คาบต่อไปนะคะ你们再见拜拜。